และนี่คือหมาเห่าเครื่องบินนะคะ ต้อนรับเตตะวัน น้องนิวนิธิภูมิ มาร์คณัฐริศปูนมินพักดี TuiChayatorn และ โอบนิธิด้วยจ้า
เรื่องนี้กำกับการแสดงนะครับโดยคุณโจโจ้ทิชากรภูเขาทองนะครับอ่ะ คำถามแรกเลยนะครับ
ครับโอบกับเตเลิกตีกันหรือยังคะ
เตครับ อ่ะ
เลิกแล้วเลิกแล้วครับผมโตแล้ว
สาบานเดี๋ยวตายฟรีอย่า
นะครับ
ใครใครโตเนี่ย
คนหนึ่งเป็นกู้ภัย
ครับพี่
คนหนึ่งเป็นสจวต
ครับ
นิวเป็นสจวตใช่ไหม
เป็นสจวตพี่
คุณเตครับ ถ้าคุณนิวก็เป็นสจวตบนเครื่องบินลำนั้น คุณจะขึ้นไหมครับ
ผมว่าดีนะมันจะได้เรียนรู้บ้างว่าการที่ดื้อแบบมากๆเนี่ยแบบคนอื่นเขาเป็นยังไง
เขาไม่ดื้อดื้อตรงไหน
ผมขึ้นลำนั้นนะผมจะอ่าเครื่อง take off จะแบบเอนหลังจะปิดหน้าต่าง <laughs> จะสั่งอาหารตลอดเวลา
อ่ะ
ให้เขารู้ให้เขารู้เขาเขาชอบดื้อ
ส่วนคุณส่วนคุณต้องเล่นเป็นกู้ภัย
ครับ
จงบอก อาการของตะวันวันที่ต้องไปฝึกกู้ภัยสิคะ
โอ้จะทำอะไรได้พี่แหม่ม เดินเดินปกติให้ได้ก่อน เดินธรรมดาให้มันดีก่อน ทำอะไรไม่ได้
นะ
แต่
ตอบงั้นงกไปหมด
อ่ะ เออแต่เรื่องนี้ยังไงครับทำไมถึงต้องเป็นฮะ
แต่ นี่ นี่ผมเป็นสจวตใช่ไหมครับ นี่เป็นกู้ภัย แต่ว่ามีอีกคนหนึ่ง เป็นกัปตันเนี่ย
เออ ยังไงอะพี่โอบกลับมาร่วมงานกับ จี เอ็ม ที วี อีกครั้ง
ครับผมในรอบ
ได้เล่นกับแก๊งนี้ด้วย
ในรอบเจ็ดปีเลยนะฮะ หลังจากเธอคนเหงากับเขาทั้งเจ็ดนะครับผม
เล่นเป็นชื่ออะไรครับ
เจนครับ เล่นเป็นชื่ออะไรครับ
อลันครับ
นี่ ก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับทางบ้าน จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผมแล้วก็ หลายๆคนเขาอาจจะให้ผมพูดว่าผมดีใจมากๆเลยฮะที่ได้กลับมาร่วมงาน คือคนคนนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจ ที่ทำให้ผมมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ
หรอจุดตัดสินใจนี่ไม่ใช่เนื้อเรื่องเลยคือเพื่อนนะฮะ
ทางสคริปต์เขาเขียนมาให้ผมพูดแบบนี้นะฮะ
เออ
อ๋อ
อันนั้นตอบตามสคริปต์ไม่ได้ถ้าตอบตามความจริงตอบตามความจริง
แล้ว
จริงๆผมอยากร่วมงานกับ พี่นิวมากกว่า
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
นะ
แซวเล่นจริงแล้วผมก็ตัดสินใจมาเล่นเพราะเขาเนี่ยแหละว่าอยากกลับมาทำงานร่วมกันอีกหนึ่งครั้งกับเพื่อนรัก
อ่า
เออ เคมีสนุกสนานแน่นอนนะเรื่องนี้นะฮะ
เฮ้ย
ยังไงฮะหมาเห่าเครื่องบิน
ครับ
คือยังทำไมถึงต้องเห่าเครื่องบิน
จริงๆก็คือมันชื่อเหมือนกับตามเรื่องคือเหมือนว่าพอเราเป็นเครื่องบินอยู่บนเครื่องบินไงฮะ แล้วส่วนนี้คือแบบ
อ๋อ
อ้าว
เป็นหมาวัดแต่แบบ
เราเป็นหมาเหรอ
ผู้ใหญ่เยอะอย่าต้องให้ด่าขอร้อง
<laughs>
แต่ฉันอยากฟัง
อยากดูด่ากันยังไงอ่ะ
อยากดูอยากดู
คัน
ไม่แปลกใจเลย
เขาเปรียบเทียบเฉยๆไม่เป็นหมาคือเหมือน
อ่า
feel เหมือนแบบ
อ๋อ
มีสำนวนแบบอะไรนะดอกฟ้ากับหมาวัดอะไรอย่างเงี้ย
ดอกฟ้ากับหมาวัด
แล้วสรุปเราเป็นอะไร
อืม
หมาพอจะยังครับครับคุณผู้ใหญ่ครับ แล้วหยุดนะ
ตัดบท
เออโอเคเหมือนอ่ะที่สูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ใช่ครับก็เปรียบเทียบว่าเออเราเป็นแบบกู้ภัยแบบเออแบบที่อาจจะไม่ได้มีแบบ
ภาษีทาง
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นสจ๊วตที่แบบอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออีกอีกคู่หนึ่งทางทางมาร์กกับปูน เขาบอกว่าเขาบอกเขาบอกว่าอันเนี้ยตอน
ครับผม
cast อะเห็นเป็นมาร์กเลยนะ ปูนเห็นด้วยไหมคะ
คุณว่าไงครับ
สุดๆครับผมคือบทส่งมาร์กมากๆครับผมถ้าไม่มีถ้าไม่ใช่มาร์กเนี่ยผมนึกไม่ออกแล้วจะเป็นใครครับบทเนี้ย
เออ ทำไมอะฮะ
ก็มันก็ดิบๆเถื่อนๆดีเหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
เขาเขาต้องต้องให้เขาสอนจำได้ป่ะตอนอยู่ในในกองอ่ะให้เขาสอนความแบบความดิบอ่ะต้องแบบเออมาเขาต้องเกาปากกันยังไงอ่ะคนที่เป็นนักเลง
เออ
เออ
ใช่ใช่ใช่
จำได้ป่ะ
ให้ให้มันดู bad bad ให้มันดู
พี่พี่พี่เคียวดิบ
bad bad เหรอ
ให้มันให้มันดูแบบแบด
ไม่มาร์คท่าเดินอะที่มาร์คสอนพี่ท่าไงนะที่จะเอาเอาหัวไปก่อนอ่ะ
ต้องต้องเดินแบบ
<laughs> เหมือนเดินแบบพวกแบบเออนักเลงนักเลงหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่มาร์คณัฐริศทำไม่ได้นะครับวันนี้
มาร์คเขาจะถนัด
ครับผมอ่ะอีกหนึ่งคนเดี๋ยวให้เป็นตัวแทนฝากเลยแล้วกั้นนะครับ
ได
เราเราเห็นบทบาทเอ่อของการร้องการเต้นมาเยอะแล้วทีนี้บทบาททางด้านการแสดงบ้างคุณตุ้ย
ใช่
ครับผม
ไลแคน
ครับก็เรื่องนี้ก็ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาแสดงในเรื่องนี้ด้วยก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันเพราะเรื่องนี้แบบมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนรอดูกันแน่นอน ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
อ่า
ด้วยครับผม
และนี่คือนักแสดงจากหมาเห่าเครื่องบินค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั บขอบคุณครับ
บ
ตอบได้ดีมากตุ้ย
อย่าลง